สวัสดีค่ะ อยู่กับเราอีกครั้งนะคะ ในช่องพลายหนุ่มเสกนะคะ เจอกันเช่นเคยนะคะ กับวันที่สอง ของคุณปูนะคะที่มา อ่า ทำความคุ้นเคยกับพี่เซมนะคะ โอ้พี่ขวัญพูดผิดอีกแล้วเพราะว่าวันนี้พี่เซมมาเดินด้วย อ่า เดี๋ยววันนี้คุณปูจะมาทำกิจกรรมอะไรนะคะ วันนี้เราก็เดินออกมา จากซุ้มน้ำเงินของเราสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าพี่ขวัญไม่ได้อาบน้ำมานะคะ อืมพี่แซมอาบน้ำแล้ว ปู่จะพาพี่ขวัญมา อาบน้ำสระการบินไทยนะคะ เป็นยังไงนะคะ พี่ขวัญจะรองควานใหม่หรือเปล่า เราลุ้นกันนะคะ ดู ผู้จัดการกาแฟของเรา คุมเข้มถึงที่ น้องโลลอจิ้มตัวเนี่ย อืมตอนนี้เราก็มาถึงสระการบินไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เห็นโครงการบอกว่า จะปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ อ่า สระการบินไทยหมดนะคะ ต้องรอ ต้องรอชมกันนะคะว่าจะเป็นยังไงจะสวยงามหรือเปล่า เพราะว่า จะปรับปรุงให้สวยงามกว่าเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ น้ำก็เริ่มน้อยลงแล้วนะคะ อ่าพี่น้องอาบน้ำไปแล้วค่ะ นานแล้วนะคะที่ อ่าสองหนุ่มของเรา ไม่ได้มาสระการบินไทยนะคะ อ่ะ กาแฟ กาแฟอยากลงด้วยครับ ไปสิ กล้าไปไหม เออ เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ ว่าพี่ขวัญจะแกล้งคุณปู่หรือเปล่า อืม อืม เป็นวิถีชีวิตของ อ่าชาวช้างนะนะคะ ตอนเย็นก็ จะพาช้างเดินออกกำลังกายวอร์มร่างกายนะคะ แล้วก็พามาอาบน้ำนะคะ อืม
น่าแซ่บนะ วันเออ มัน เออ
เอาฝากคุณปู่จุ่มน้ำแล้ว <laughs> สดชื่นยามเย็นนะคะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะคะวันนี้ ท่านใดก็อยากจะรับชมบรรยากาศแบบนี้หรืออยากจะมาขี่ช้าง ชมวิวก็หลังจากโควิดซาก็มาติดต่อมาได้นะคะ
ไปกันด้วยกันให้ไปเอรถแท็กซี่เหรอ
โอ้โอ้ ขวัญพี่ขวัญพี่ขวัญ <laughs> เอามุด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  เจ้าโทรศัพท์มาหรือเปล่าล่ะ ถ้าเจ้า น่าจะไม่ได้พกโทรศัพท์นะคะไม่ได้ยินเสียงเราเรียกไม่ใช่อะไรนะคะกลัว ว่าถ้าเอาโทรศัพท์มานะคะจะ ช้างพาเล่นน้ำ อ่าเครื่องอาจจะน็อกได้ อืมก็สร้างความคุ้นเคยวันที่สองนะคะกับควาน เก่าแต่ว่าใหม่กับพี่ขวัญนะคะ เคยขี่แต่พ่อนะคะเพราะว่าถ้าพ่อเสกนี่ก็คือรู้ใจแล้วกับสำหรับกับคุณปูนะคะแต่ถ้าพี่ขวัญก็ต้องมา จูนกันใหม่ปรับความเข้าใจกันใหม่นะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยจะได้มาขี่หรือว่ามาสัมผัสไม่ได้มาเลี้ยงคลุกคลีนะคะ ถ้ายังกับควานเล็กก็คือเข้าใจกันรู้ใจกันแล้ว ดูพี่แซมก็นิ่งค่ะ อืม ควานก็ยืนแบบสบายๆเอาเอาเอาพี่แซมมุดแล้ว มุดแล้วนะคะ ระวังระวัง <laughs> ควานเราจะลื่นตีลังกาโชว์หรือเปล่าครับต้องรอดู เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนขึ้นมานะคะว่า สองพี่น้อง โชว์โชว์ความหล่อนะคะโชว์ความหล่อ นี่เรื่องมือกล่าวเออค่ะเกิดมอนเนาะ ขึ้นมาแล้วครับเป่าน้ำหน่อยสิ เอาสองพี่น้องใครจะเป่าสวยกว่ากัน เป่าโอ้พร้อมกันเลยค่ะ อืมคุณปู่ก็สั่งได้ค่ะสั่งได้
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 เย็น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 
อืม เอาพร้อมกันพร้อมกัน ตักตักขวาน เอา โอ้ อ่ะดูความหล่อแบบนี้นะคะ สูสีกันค่ะสูสีกันมากเลย สองพี่น้อง โอ้แต่ว่าเมฆตอนนี้ มืดมาแล้วนะคะมืดมาแล้ว
สวัสดีด้วยนะ
บรรยากาศยามเย็น แหน่มุดเนี่ยบุญเตอ
แต่ว่าว่ามันการเอาได้นกเป็นไหมเนาะ
โอ้ไม่ตะเนื้อ
เนี่ย
หมอไอ้หมอ
ขึ้น พี่ก็โอ้น้องก็นำเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าในวัน
จริงนะครับ
วันจริง
จะต้องเดินนำ
พี่ขวัญจะต้องเดินนำนะคะ เป็นเชือกแรก
พี่ขวัญบุญไม่ถึงโอ้ยพี่พี่
ดูดู
แซมบุญไม่ถึงเพราะว่างานตัด
พี่แซมบุญไม่ถึงก็ว่างานตัด <laughs> งานนี้เขาใช้แบบอ่าช้างที่
นี่มันต้องสมชื่อหน่อยครับขวัญเมืองครับ
ไม่ตัดงานะคะ ก็ถือว่าเป็นบารมีของพี่ขวัญนะคะ ชื่อขวัญเมืองอ่า
มีแต่งานใหญ่ๆนะครับพี่ขวัญของเรา
แล้วก็ ได้รับเกียรตินะคะ อ่าแยงที่พี่ขวัญขนนะคะ ก็จะ อ่าขนพระนะคะ พระพุทธรูปประจำจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ ต้องรอติดตามกันนะคะ โอ้ตอนนี้มืดมืดมากแล้วค่ะ มืดมากแล้ว อ่ะก็สร้างความคุ้นเคยวันละนิดวันละหน่อยนะคะ ได้เดินวอร์มออกกำลังกาย แล้วก็ทำความคุ้นเคยกับควาน ส่วนวันงาน เราก็จะเดินแบบนี้แหละค่ะ ที่ขวัญเดินก่อนพี่เซมเดินตาม อ่า ซึ่งช่วยดูแล ช่วย อ่าคุม กับคุณปู่ด้วยนะคะ แต่ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรค่ะดู โอ้โอ้ เป็นไร สะดุดอะไร
ควาน
สะดุดขวัญ
ควานทัน
เพราะพี่ขวัญของเรานิ่งอยู่แล้วค่ะ เพราะว่า ผ่านงานมาเยอะแล้วทั้งงานเล็กงานใหญ่ งานแสดงแสงสีเสียง อืมพลุระเบิดอะไรก็ เจอมาหมดแล้ว ตอนนี้ก็ผ่านบ้านน้อง บุญครอง โครง เออ โครงการก็ใกล้เป็นจริงแล้วนะคะ เหลือ น่าจะเหลือสันไทยบ่ปะ เหลือสันไทยนะคะ เหลือสันไทย ก็เหมือนได้เยี่ยมชมบ้านชาวช้างไปด้วยตัวนะคะ
ในพ่อพันธุ์ในพันธุ์มองจำได้ยังนะ ไปยังนะที่เสือนั่นด้วย เสือเป็นโอ้เฮ้ย
ตอนนี้ก็ผ่าน อ่า นั่นก็เป็นพลายม้าเหล็กนะคะ ช่วงนี้ก็ดูบั้นท้ายสองหนุ่มพี่น้องแล้วกันนะคะ รู้สึกว่าฝนจะลงเม็ดมาแล้ว ดูผู้จัดการ ซุ้มน้ำเงิน ก็ไม่ห่างนะคะ อยู่แถวแถวขาพี่ขวัญกับพี่แซม คุมสุดทาง โปรยปลายแล้วโปรยปลายแล้ว ตอนนี้ก็ต้องเร่งสปีดนะคะ เพราะว่า ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว นะสองพี่น้องนี่
คุณเลยว่าหน่อย ว่าเวลากินอะไรจะได้แต่ต้องห่วง กาแฟ พูดถึงไม่ต้องกลัวอะไรเลย
โอ้กาแฟไปทุกที่อ่ะดูแวะซุ้มเขียวแล้ว โอ้ตอนนี้ฝนลงแล้วนะคะ เร่งฝีเท้านะคะ อ่าช้างไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าโทรศัพท์ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ในช่องพลายหนุ่มเสกหรือช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
โอ้ทายแกลูกปัก
ให้กำลังใจกันด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ